สวัสดีครับ อะไรนะ วันนี้เราได้มากินกันอีกแล้ว
วิดีโอ
นี่เราได้มากินอีกแล้ว มีใครบ้างวันนี้ใครครับ
เจดอง
เจดอง วันนี้นะคะ
เจซีชมลูค่ะ
ชมลู
อารมณ์ไม่ดีด้วยอ่ะ
อารมณ์ไม่ดีค่ะคิ้วหาย
ซื้อเค้กมาแต่ ไม่กันขอบเลยอ่ะ
แล้วนายคือใครคะ
ครับไป
ติ๊งติ๊ง
ชื่อติ๊งหน่องเหรอ
นี่คือใครเอ่ย
มันเหี่ยวฮะ
มาย
าย่ากับณเดชน์
ยาย่ากับณเดชน์วันนี้ใครคะ
ยาย่าค่ะ
ยาย่าค่ะนี่ไม่ใช่คุณย่านะคะยาย่า นี่ละคะ
ยาย่านะ
ไม่พูดค่ะ
ค่ะ
คนนี้ละคะ แมวว่า กินทุกวันค่ะ วันนี้เราไม่กินเหล้านะคะ วันนี้เราไม่กินเหล้าวันนี้น้ำชาค่ะ
ของเจนี่แบบว่า
ค่ะ
เปล่าเพื่อสุขภาพ
วันนี้ต้อนรับมาเดี่ยวเอ้ยต้อนรับณเดชน์กับยาย่า เดินทางมาจากไหนนะ มาวันนี้มาเดี่ยวกับเมชี่เดินทางมาจาก ต่างประเทศ
ใช้เวลาเดินทาง2 วันนะคะ
เดินทาง2 วัน ร่วมกันแล้ว เลี้ยงต้อนรับนะแต่ไม่ได้เลี้ยงอะไรอย่างนั้นนะเลี้ยงแบบอาหารกันอะไรไม่ได้เลี้ยงอะไรอย่างนั้นนะอาหารนะ นี่ต้อนรับ
นี่ของใครทำมากินนะเนี่ย
พี่ก๊อฟ
พี่ก๊อฟสั่งวางได้เดี๋ยว
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเรื่องต้องตั้งเมียมากันเนี่ย
บ๊ายบายลูก
เอาเนี่ยเอาเรื่องนี้
ได้
เดี๋ยววางเลยจ้ะ
บ๊ายบาย
บอกว่าเอาลาบแต่หนังหมู
ไม่มีหนังหมู เจ๊โกรธลาบไม่แต่หนังหมู
จิ้มลาบ แต่ไม่